สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะต่ายก็จะพาเพื่อนๆมาปรุงดินนะคะ ดินเนี่ยต่ายจะปรุงในล้อยางไปเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยต่ายก็ปลูกพืชผักในล้อยางอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าครั้งไหนที่ต่ายจะปลูกในกระถางเนี่ยต่ายก็จะปรุงในกะละมังนะคะ อ่าทีนี้ต่ายเตรียมล้อยางไว้แล้วหลายล้อยางเลยค่ะทุกคน แต่ว่าที่อยู่ในล้อยางเนี่ยก็จะมีแค่ดินแล้วก็ขี้วัวค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็ยังเป็นของที่เราหาได้ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เปลือกไข่นะคะ แล้วก็มีเปลือกกล้วยอยู่นิดหน่อยค่ะ นี่ นี่ค่ะ เปลือกกล้วยค่ะ แล้วก็มีเศษพืชสดค่ะ นี่ เศษพืชสดนะคะ เราก็จะเอามาใช้ในการปรุงค่ะ แต่จะโรยไปเลยนะคะ ปลีกล้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใหญ่ๆเนี่ยเราก็ ฉีกฉีกเขาได้ค่ะ พอเขาแห้งไปนะทุกคน ปลีกล้วยเนี่ย เขาจะเป็นตัวที่ทำให้ดินเนี่ยไม่แน่นนะคะ ตัวนี้ดีเลยนะ พอเขามีความเหนียวแบบนี้เขาก็ย่อยช้าอยู่แล้ว แล้วทำให้ดินไม่แน่นค่ะ เอาละค่ะ เปลือกกล้วยก็ใส่ไป เปลือกไข่ค่ะ คือตอนนี้ต่ายจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกแล้วนะคะ เพราะว่าปุ๋ยคอกเนี่ยใส่ลงไปแล้ว เพิ่มธาตุอาหารค่ะ เปลือกไข่เนี่ย มีมากก็ใช้มากได้เลยนะคะ มีน้อยก็ใช้น้อยเนาะ อ่า แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ แต่ทำแบบอย่างง่ายมากๆนะ เพราะว่า ถ้าทำยากเนี่ยเราจะไม่ได้ทำสักทีนะทุกคน ถ้าเราเตรียมของเยอะเนี่ย เราจะหาของไม่ครบสักทีค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีอะไรใช้สิ่งนั้นไปเลยนะคะ มีอะไรก็ใช้สิ่งนั้นมาปรุงดินมาคลุกดินไปเลย พวกนี้เป็นเศษผักขมนะคะ เนี่ยค่ะ ปรุงแบบง่ายๆไปเลย จะเห็นว่าในคลิปนี้ต่ายไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะ แต่ต้องอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าปุ๋ยคอกต่ายคลุกไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะ คลุกไปก่อนหน้านี้แล้ว คราวนี้ต่ายก็เอาแค่พืชสดมาใส่ แล้วก็เดี๋ยวต่ายจะใส่ตัว กาบมะพร้าวสับด้วยนะคะ อ่ะ เพิ่มความโปร่งให้ดินนะคะ โดยการใส่กาบมะพร้าวสับลงไป ดินจะได้ไม่แน่นค่ะ โอ้โห ดันไปซะเต็มแรงเลยค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ เพื่อนๆรีบเตรียมดินกันนะ โอเคค่ะ นี่ ทำแบบนี้ไปนะคะ ในทุกๆล้อยางค่ะ หมักไว้ค่ะทุกคน รดราดด้วยน้ำ เปล่าหรือว่าน้ำหมักก็ได้นะคะ จะเป็นน้ำหมักผสมกับน้ำเปล่าก็ได้ อ่า ทำกันดูนะคะ ปรุงดินแบบง่ายๆค่ะ ต่ายก็ราดรดนะคะ ด้วยน้ำหมักผสมกับน้ำเปล่านะคะ น้ำหมักที่ใช้ในวันนี้ต่ายใช้เป็นน้ำหมักขี้วัวค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จเท่านี้นะคะสำหรับการปรุงดิน ซึ่งเป็นการปรุงแบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนจะไม่ทำอะไรยุ่งยากเนาะ โอเค นี่ค่ะ หมักไว้นะคะ สักประมาณ ห้า วันนะ เราก็ปลูกพืชปลูกผักได้ค่ะ ห้าถึงเจ็ด วันโดยประมาณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ